เราจะทำชีสสดกันนะคะวันนี้ แต่ว่ามันจะออกแบบเอาไปชงกาแฟทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะออกแข็งๆนิดนึง ออกคล้ายๆกับเต้าหู้อะ ก็จะใช้แค่สองอย่างก็คือนมสด มะนาว แล้วก็เกลือนิดหน่อย ถ้าใครไม่อยากเค็มก็ไม่ต้องใส่นะเกลือ อันนี้อยากให้มันเค็มก็เลยใส่ จริงๆใช้แค่สองอย่างก็คือนมสด พาสเจอร์ไรซ์อะค่ะ กับมะนาว มะนาวประมาณสองโต๊ะ ช้อนโต๊ะ สองช้อนโต๊ะ เราก็เอานมเทใส่แล้วก็คน คนไปเรื่อยๆเลยนะคะ ให้ ให้ ให้นมมันเดือดปุดๆแค่นั้นเอง คนไปเรื่อยๆเลยค่ะ พอมันเริ่มปุดๆนิดนึง เราก็จะค่อยๆเติมมะนาวลงไป เราใส่เกลือไปก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเราจะค่อยๆใส่มะนาว พอนี่เราก็คนไปเรื่อยๆเลยนะคะ ให้น้ำกับนมมันแยกจากกัน เดี๋ยวเราจะเอาไปกรอง เนี่ยเริ่ม เริ่ม เริ่มแยกจากกันละ เราก็เอาไปกรอง กรองด้วยผ้าขาวบางนะคะ มันจะออกหยุ่นๆนิดนึง แต่ว่าเวลาเราไป มันจะไม่เหมือนชีสทั่วๆไปที่มันจะนิ่มนะคะ นี่จะเป็นแบบสำหรับเอาไป จะหอมค่ะ หอม เอาไปกินกับกาแฟ ตัดแบ่งออกมาแล้วก็ไปใส่กาแฟ ชงกาแฟกินอย่างนั้นนะคะ อร่อย เนี่ย พอเราบีบน้ำให้หมดเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเอาไปทับ ทับเอาไว้ เอาของหนักๆทับไว้ให้น้ำมันหมดเลย ประมาณ สามชั่วโมง เนี่ย ทับเอาไว้นะคะ สามชั่วโมง แล้วเดี๋ยวเรามาดูกัน ครบแล้วค่ะ สามชั่วโมง มันก็จะออกเป็นแบบแข็งๆนิดนึง มันเป็นของคนที่อินเดียค่ะ เขากินกัน เราก็เอามาหั่น แล้วก็เก็บไว้ เวลาเรากินเราก็แบ่งออกมา มันก็คือนมสดนั่นแหละค่ะ แต่ว่ามันจะหอม หอม หอมแบบหอมกลิ่นชีสเลยอะค่ะ หอมมากเลย ชงกับกาแฟก็อร่อย กินก็มีรสเค็มปะแล่มปะแล่มนิดนึง กินกับขนมปังก็ได้นะ หั่นบางๆ เนี่ยค่ะ เรียบร้อยแล้ว ทำง่ายมากเลย ชีสสด ลองไปทำดู ไม่ยาก ก็แทนที่จะใช้นมสดก็ใช้อันนี้แทนไป ขอบคุณที่แวะเข้ามาค่ะ สวัสดีค่ะ